ในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2566 มีดวงดาวโยกย้ายราศีอยู่ทั้งหมด 4 ดวงนะครับ ได้แก่วันอังคารที่ 3 ตุลาเวลา 5:21 น.ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งอ่อนกำลังเป็นประ ต่อมาตามมาด้วยวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคมเวลา 12:13 น.ดาวพระพุธก็จะโคจรเข้าสู่ราศี ตุลเช่นเดียวกันนะครับหลังจากนั้นมาก็มีดาวพระราหูโยกย้ายราศีตั้งแต่วันอังคารที่ 17 ตุลาเวลา 6:22 น.ดาวราหูโคจรเข้าสู่ราศีมีน หลังจากนี้อยู่ยาวนาน 1 ปีครึ่งนะครับก็ไปถึงเมษาพฤษภา 2568 โดยประมาณ และดาวดวงสุดท้ายคือ ดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งอ่อนกำลังเป็นนิจตั้งแต่วันพุธที่ 18 ตุลาคม เวลา 16:45 น.ดวงดาวโยกย้ายราศี 4 ดวงชะตา เรามาดูกันว่า 12 ราศีจะเกิดเหตุดีหรือเหตุร้ายประการใดติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกเดือนตุลาคม 2566 ในช่วง เดือนนี้นะครับ มันเป็นข้อยกเว้นกฎเกณฑ์พิเศษอยู่ช่วงหนึ่งเพราะดาวหลายดวงมันเข้าสู่มุมวินาศในดวงชะตาแต่อย่าลืมไอ้ฟังเหมือนร้ายแต่ลัคนาพิจิกเนี่ยดาวอังคารเข้าสู่มุมวินาศกลับกลายเป็นอุดมเกณฑ์มันแปลว่าเกณฑ์ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้หรือว่าได้โชคลาภหรือได้หน้าที่การงานได้ดีดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เงินทองหรือว่าโอกาสทางการงาน นะครับเน้นเรื่องของการงานเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ดีแต่สำหรับลัคนาพิจิกกลับกลายเป็นมีโอกาสทางหน้าที่การงานใครก็ตามที่จ้องจะทำร้ายคุณเขาจะแพ้ภัยไปเองหรือใครก็ตามที่จะพยายามบีบจำกัด บีบให้คุณเข้าสู่จุดอับแต่กลับกลายเป็นว่าตัวคุณเองหาช่องทางเขาเรียกพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอ๋อในเมื่อมีช่องนี้งั้นใช้ช่องนี้ปรากฏและย้อนสอนกลับไปกลายเป็นว่าคุณมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงถือว่าในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสทาง หน้าที่การงานเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีต่อสู้ก่อนเหนื่อยก่อนแล้วจะชนะในภายหลังจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เรียกว่า ช่วงนี้นะครับ ทำให้เต็มที่โอกาสขาขึ้นคุณมีในเรื่องราวของเงินทองผมว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าจะเป็นปีอ่ะ ผมเจอมาเยอะลัคนาพิจิก ซ่อมบ้านปวกกินบ้านย้ายบ้านทะเลาะกันในครอบครัวทำบ้านใหม่สร้างบ้านหมุนเงินไม่ทันนู่นนี่นั่นเจอสารพัด หลัง 17 ตุลาราหูย้ายออกไปผมว่าช่วงนี้ดีในดวงชะตาปรากฏว่าเรื่องของเงินเงินทองทองจะเริ่มมีรายรับเข้ามาขึ้นเสถียรภาพค่อนข้างจะอยู่ตัวขึ้นจากเดิมหมุนไม่ทันติดขัดรอบนี้จะหมุนแล้วมันโอกาสทิศทางที่มันดีขึ้นมีการโฟลว์ขึ้น stable เสถียรมากขึ้นเรื่องราวทางการเงินการทองอยู่ในมุมที่ค่อยๆจะดีขึ้นพยายามหมุนให้ทันวางแผนให้ดีๆนะครับแนวโน้มทิศทางที่ดีเริ่มมาแต่ยังไม่ถึงกับพลิกฟื้นโดดเด่นไปเลยค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนเพราะดาวกำลังผลัดเปลี่ยนเหมือนกับอยู่ในช่วง กำลังลอกคราบเราเรียกอย่างนั้นซะดีกว่าในเรื่องของความรักไอ้ช่วงนี้เนี่ยความรักเนี่ยมีโอกาสจะเจอคู่รักจากการทำงานหรือใครก็ตามที่ส่งไปประชุมส่งไปอบรมส่งไปออกอีเวนต์เนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยมีโอกาสเจอกันนะครับทีนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดพูดถึงความรักแบบฉาบฉวยวูบวับแวบแวบไอ้อย่างเงี้ยยังพอมีแต่ถ้าเกิดแบบเอาจริงเอาจังไปเลยเนี่ยก็พยายามดูให้ดีๆนิดนึงนะครับเพราะว่า ตัวของดวงดาวเนี่ยมันยังทำมุมที่เป็นอุปสรรคอยู่ เพราะว่ามันมีดาวศุกร์กับดาวพระเสาร์มันโคจรทำมุมเล็งกันดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าดูกันไม่ดีเนี่ยแล้วตกลงปรงใจกันอย่างรวดเร็วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นทุกข์ระยะยาวแต่ถ้าเกิดว่า จะใช้ระยะเวลาค่อยๆคบกันไปค่อยๆดูกันไปศึกษาสักเดือน2เดือน3เดือนอย่างเงี้ยไอ้ตัวมุมดาวที่ดีมันยังคงมีให้อยู่แต่ถ้าช่วงเวลาสั้นๆผมว่ายังไม่ค่อยดีดังนั้นเนี่ยแปลว่าความรักแบบสั้นๆมันได้แต่ถ้าเกิดกะรักคนนี้แบบให้ยาวนานผมว่าเดือนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้น อันนี้เป็นจุดที่ เราต้องเรียนให้ทราบตามตรงนะครับอันนี้คือภาพรวมและบทสรุปของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคม 2566 ครับ ตอนนี้นะครับ มีคอร์สเปิดหลักสูตรสอนออนไลน์ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์แบบ ละเอียดเจาะลึกนะครับแต่กังวลว่าเราไม่มีพื้นจะเรียนรู้เรื่องไหมเอาหัวไปเป็นประกันคุณเรียนรู้เรื่องแน่คอร์สนี้นะครับหลักสูตรที่เราได้เปิดสอน คุณสนใจคุณสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ สอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานจนมีพื้นฐานแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าใครที่มีพื้นฐานองค์ความรู้อยู่บ้างคุณมาเรียนคอร์สนี้คุณจะเข้าใจหลักสูตรมากขึ้นคุณจะเข้าใจเรื่องของโหราศาสตร์มากยิ่งขึ้นและคุณจะเข้าใจในรายละเอียดต่างๆมากขึ้นสามารถที่จะมีความรู้ป้องกันการถูกหลอกหรือสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากในหลักสูตรเราเนี่ยสอนตั้งแต่ไม่มีความรู้ปูพื้นฐานมีภพตนุกดุมภะการเงินการทองหรือว่ารวมไปถึงเรื่องของพื้นฐานการวางฤกษ์ก็ปนในนี้ด้วยนะครับในเรื่องของพวกลูกพิษต่างๆมันเป็นพื้นฐานหรือบาดฐานเพื่อจะก้าวขยับเข้าไปสู่ในเรื่องของฤกษ์อีกด้วยมันจะเป็นหลายส่วนประกอบกันแต่รับรองว่าใครที่ไม่มีพื้นโหราศาสตร์เรียนหลักสูตรนี้ได้อย่างแน่นอนหรือคนที่มีพื้นโหราศาสตร์มาเรียนหลักสูตรนี้ผมว่าคุณจะเข้าใจได้อีกเยอะพอคุณเข้าใจแล้วนะครับเวลาผมพยากรณ์12ราศีแล้วคุณฟังคุณจะได้เคล็ดลับเพิ่มเติมต่างๆมากมายมากขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณสามารถนะครับชำนาญการขึ้นแล้ววันหน้าจะใช้ดวงชะตาไปช่วยเหลือคนนะครับผมหรือว่านำไปช่วยเหลือครอบครัวคนในครอบครัวช่วงนี้ควรลงทุนช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินทางช่วงนี้ทำกิจการได้ดีสามารถที่จะส่งผลให้คุณสามารถทำอย่างนั้นได้ก็ถือว่านะครับวิชานี้เป็นวิชาที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้กับทุกๆคนทุกๆท่านใครสนใจนะครับก็สแกน QR code นะครับข้างล่างนี้แล้วก็มาเจอกันมาเรียนกันนะครับ